เดี๋ยวลองดูดิว่าเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า เฮ้ยเขาให้เราคืนเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ FC ทุกๆคนเลยนะ ก็วันนี้เราก็ได้กลับมายังบ้านยายปอบนะผมเองก็มากับน้องเบส2คนนะครับวันนี้
สวัสดีครับผมเบสนะครับผม
ครับผมก็วันนี้ที่เรากลับมายังบ้านยายปอบก็คือเราจะ กลับมาดูสมิงพระแล้วก็แม่ชีนะทุกคน ก็จากคลิปก่อนเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปยังวัดล้างคนเดียวนะครับผมน่าจะเป็นเมื่อวาน ผมได้เดินทางไปยังวัดล้างคนเดียวก็ผมเองก็ได้นำไก่สดกับผลไม้เนี่ยไปให้สมิงพระด้วยนะ ก็เจอแกอยู่ที่วัดล้างแล้วก็เมื่อเช้าผมก็ได้เดินทางไปยังวัดล้างอีกครั้งแต่ผมไม่เจออะไรก็วันนี้ก็เลย ชวนน้องเบนเนี่ยกลับมายังบ้านปอบเพื่อจะกลับมาดูว่าสมิงพระเนี่ย มันได้กลับมาที่บ้านปอบหรือเปล่าแล้วก็ เราจะถือโอกาสนี้กลับมาดูยายปอบด้วยนะเบส
ใช่
ไม่รู้ว่า
พอยายปอบเราก็ไม่เจอนานแล้วนะครับทุกคน
ใช่เราไม่เจอนานมากตั้งแต่สมิงพระเหมือนมาบุกที่เขามาลุกล้ำที่เขาเนี่ยเราแทบจะไม่เจอยายปอบเลยนะ
ใช่ครับผม
เราจะกลับมาดูว่ายายปอบยังอยู่หรือเปล่าแล้วก็ หลายๆอย่างแล้วก็ดูหลายอย่างเลยก็คือดูสมิงพระด้วยแล้วก็แม่ชีด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนเราเจอคนในหมู่บ้านปะหรือว่า
และเป็นคนในหมู่บ้าน
น่าจะนะก็คือเหมือนเข้ามาปราบสมิงแต่ว่ามันจะปราบไม่ได้นะ วันนี้เราก็เลยจะกลับมาดูเลยนะคนว่าโจรไม่โจรคนในหมู่บ้านเนี่ยยังอยู่หรือเปล่า แล้วก็สมิงพระเนี่ยยังอยู่ที่บ้านปอบหรือเปล่าทุกคน ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เข้าข้างในดีกว่าเราพูดมาเยอะละเดี๋ยว มันจะมืดซะก่อนนะตอนนี้ก็เริ่มเย็นละโอเคไปกันเลย ไปเลย
เรามากันเนี่ยก็ ช่วงเย็นเลยนะครับทุกคน
ใช่ดูเริ่มจะ มืดไม่มืดดอกพระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วนะ
ใช่
แต่
ก็5 โมงเย็นแล้วแหละ
มะละกอลูกใหญ่มากเลย
โอ้โหมะละกอเต็มเลยลูกพี่ทัก
ดกมากเลยนะเสียดายนะที่เขา ไม่ได้ทำไร่ตรงนี้
เนี่ยเราสามารถเอาไปขายได้นะ
ใช่
ตอนนี้โลอยู่โลละกี่บาทพี่ทัก
ไม่แน่ใจแต่ว่าราคามันไม่ถูกไม่ค่อยแพงมากนะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกไม่สวยเท่าไหร่เขาก็จะราคามันก็ราคาไม่ค่อยดี แต่ถ้าดูแลดีลูกสวยมากนะตรงเนี้ยแล้วก็มะละกอดกมากเลย แต่เสียดายนะมีคนมาดูแลเลย ก็คือมันแบบรกไปแล้วอะ
ตั้งแต่มียายปอบนั้นนะ ไม่ใครใกล้
แบบ
อาศัยอยู่แถวนี้เลย
ใช่ครับผม ถ้ากลางวันอาจจะมีคนแบบกล้าเข้ามามั่งอะไรมั่งนะนานๆเข้ามาทีนะหรือเข้ามาหาของป่าแต่ว่า
ใช่
ไม่มีใครค่อยแบบไม่มีใครเข้ามาอยู่นะ มันเขาไม่ค่อยกล้าเข้ามาอยู่อะ มันก็เลยแบบรกไปเลย โอ้ภาพ
รู้สึกว่าช่วงนี้มันแบบฤดูแล้งนะพี่ตั๊กใช่ไหม
ใช่
อันนี้กล้วยนี่สุกยังเนี่ย
ดูไม่ออกเหมือนกันนะไอ้กล้วยเนี่ย
ออกสีแดงม่วงม่วงไงไม่รู้
ดูไม่เป็นเหมือนกัน
ทุกคน อันดับแรกคือเราต้องไหว้ศาลของ ศาลตายายนะครับพี่ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยพี่ตั๊ก
ตรงไหน
ฝั่งนู้นน่ะเหมือนเสียงคนวิ่งเลย
นี่อยู่ ดูดิ
ไป แบะเราเดี๋ยว
อะไรวะ
จะมองแล้ว
น้าอัวใหม่
ไม่โอไม่สั้นเลยนะ
เด็ก
อะไรเนี่ย
อันนี้ดิ อะไรเนี่ย ใครเป็นอะไรเปล่า
มีใครเป็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยพี่ตั๊ก
เรือดู
เหมือนจะมีเลือดด้วยป่ะ
เอามีหนองหรือเปล่าเนี่ยเหลืองตัดเลยอะ
เฮ้ย
เอาแล้วไง เราไม่ได้มาแค่ 2-3 วันเองนะตรงเนี้ย
ใช่ทุกคน ไม่รู้ว่าใครมาทำแผลที่นี่นะ ไม่ชิวไม่อยู่นะทุกคน ไม่ชิวไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลยนะเงียบกริบเลยนะทุกคน
ยาย ผมอยากจะรู้ยายปอบยังอยู่หรือเปล่านะ
ไปพี่ตั๊กลองเข้าไปดูข้างในกัน ไม่แน่เราอาจจะเจอพวก แม่ชีหรือไม่ก็สมิงพระแต่ว่าปอบเนี่ยไม่ได้เจอนานแล้ว
โอ้เขาเชือกเลย
นี่เราเจออยู่ว่าใครทิ้งเถอะ
เออ นี่ตาขยะมา
อ๋อ
เออถ่ายหัวหน้าพี่ได้เหลืองเหลืองชมพูป่ะ
เดี๋ยวพูดป่ะ
ฮะ
พูดไปที่ช่างขยะหิน
ใหญ่มา
ทำหลองช่างขยะเลยคนผ่านหลองช่าง
เออขลาดเลยก็
ตก
เหมือนกันเลยก็ เอาทางไอ้คงไป
ไม่เจอแล้วก็คุยกับพี่ตังนะว่า จะเจอกันหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเอาแค่เดี๋ยวชิมไม่เชื่อใครเยอะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเพิ่งเอาเชือกขยะมา คือเอาเชือกแต่โอ้เชือกมาเดี๋ยวแกเวีย น้องไอ้ถือมาแต่เอาเชือกลูกมา เอาเชือกใช้ลูกเปล่า นี่เดี๋ยว
เชื่อ
เออ เดี๋ยวเราวันไล่พุ่งข้างมา
เฮ้ย
อะไร
เราเจอเทียนนะครับพี่ FC
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ระวังนะ
ต้องระวังด้วยนะพี่ตาเพราะว่า เมื่อวานเหมือนไม่ใช่เมื่อวานดิก็คลิปที่แล้วที่ผมมากระเป๋าเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านหรือเป็นใครนะอันนี้เนี่ยเหมือนจะไล่ฟันเราหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันขู่เรานะ
วันนี้เรามีดมาด้วย มาป้องกันตัวกัน
ป้องกันตัวนะ
ก็ ขาผมก็จะ เจ็บอยู่นะต้องขออภัยพี่ด้วยถ้าเดินช้าหรือว่าเดินสะดุดอ่ะ
พี่ตั๊กวิเตซ่า พี่ตั๊ก
ก็วันก่อนผมได้มาไอ้เมื่อวานผมไอ้พี่ไปบ้านนี่ไปวัดล้างอ่ะเนอะ
พี่ตั๊ก
อะไร
เจออะไรเรื่องๆไหมที่บ้านปอบ
ไหน เบะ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 
เดี๋ยวเราดูกัน
เริ่มดูใช่เลยนะ
ดูกันพี่ตั๊ก
มาเลย ใช่ไหม
นะ
ระวัง ใช่ปะ
เฮ้ย
เอ้ย
ทุกคน ตอนนี้นะเราเจอ สมิงพระแล้วนะ พี่ตั๊กมือเขาถือรูปประคำผมเลยด้วย
เฮ้ย เออว่ะ
เป็นไปได้ไงวะ
ดูดิ มันไม่เจ็บปวดเลยเหรอ เฮ้ย มันรู้ว่าคำจะหมดฤทธิ์แล้วนะ รู้ว่าแกหาวิธีแก้ได้วะ
หรือว่าแม่ชีจะแก้ให้
ไม่แน่นะคนผมว่า
พี่ตั๊กดูดิเขาถือรูปประคำเราอยู่อะ
อยู่
ที่ผมเนี่ยเคยเอามาคล้องคอนะทุกคน คล้องคอสมิงพระนะ เดี๋ยวลองดูดิว่าเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า
มันคนเดินแบบ เหมือนรูปคำไม่มีผลอะไรกับเขาแล้วอะ แล้วทำไมเมื่อกี้เรามาเราไม่เจอ
เออ แต่จริงนะเราเข้าไปแป๊บเดียวนะพี่ตั๊ก
รู้ว่ามัน ใช่
เห
ไม่รู้ว่าออกมาจากป่านู้นนะ
มือนสมิงพระจะรู้ว่าเรามา
รู้ว่าข้ามห้วยมา เพราะตอนแรกเมื่อกี้เราได้ยินเสียงฝั่งนู้นนะ
ใช่เราเล่นเสียงฝั่งนู้นแต่ว่าเราไม่ได้คิดจะลงไปเราจะมาตรงนี้ก่อน
ใช่ ตรงนี้คืออะไร ว่าไงดีวะ
ดิทองลึกได้นะ ระวังนะพี่ตั๊ก
ต่อมีบอกไปเนี่ย
เอาออกมาก็ได้พี่ตั๊กป้องกันจริง อุ้ย เอา ไปฟังไม่ได้เราดูกันว่าเขาเนี่ย จะทำให้เราหรือเปล่านะครับ
ดูว่าเรายังไม่เอามีดมาทุกคนถ้าเอา คนนั่งแล้ว
เป็นไปได้ไงสมิงพระเนี่ยถือรูปประคำผมได้ด้วยนะจ๊ะ
เอาลองเอานี้ก่อนทุกคน
เดี๋ยวดูว่าเขาทำอะไรนะ ตักมาถือไม้มาแล้วทุกคน
เผื่อมีเรื่อง
เฮ้ยแต่ว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้ายเราเลยนะพี่ตั๊ก
เผื่อกันนี้ อันตราย
เรานั่งดูก่อนนะเราจะไม่เข้าไปใกล้นะทุกคน เพื่อความปลอดภัยของเรานะ เดี๋ยวนั่งดูก่อนพี่ตั๊ก
โอเคเลย
ฮะ
นิ่งเลยดู
แต่ว่าเหมือนเขาท่องคาถาอะไรไม่รู้ในมืออะ สวยนะทุกคน
มันแกถืออยู่อะ ทำไมวะ เฮ้ย มันไม่ชี้ไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ตั๊ก เพราะว่า รอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ยผมเจอแม่ชีเนี่ยอยู่ข้างบนนู่นน่ะเดินลงมาข้างล่างนะพี่ตั๊ก
นู่นไหนนู่นเหรอ
ใช่บนเขา
เอาไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวเราจะนั่งดูกันไง
ดูสถานการณ์กันนะ หรือว่ามันจะทำอะไรหรือเปล่านะคน
ว่ามันน่ะจะทำให้เราหรือเปล่านะครับผม
นิ่งเลย
เนี่ยทุกคนตอนนี้เขาก็ยังนั่งแบบ นั่งท่องคาถาอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาถือลูกประคำของผมด้วยนะทุกคน
ขยับไปด้วย
เขาลุกขึ้นนะทุกคนพี่ทักทำก็
ไม่เลย
มาป้องกันตัวนะครับพี่ ไงดีวะ
เหมือนจะไม่ทำอะไรแล้วนะ
ใช่ แต่ลูกประคำเนี่ยยังอยู่กับเขานะ
ใช่แต่เหมือน
ใช่เลยพี่ตั๊กใช่เลย ลูกประคำที่น้องแม่น้องคนป่าเนี่ยให้ผมไว้
ไม่มีฤทธิ์อะไรกับมันแล้วนะ
แม่ชีอาจจะช่วยเขาหรือเปล่า
เป็นไปได้
ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นพี่น้องกับแม่ชีนะพี่ตั๊ก
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเราคุย
แต่ว่าเห็นพี่ FC ในคอมเมนต์บอกนะ
เป็นไปได้นะ แต่ถ้าเป็นพี่น้องจริงๆแล้วอีกสมิงอีกตัวหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
อีกตัวนึงมันดุร้ายมากนะ
อีกตัวหนึ่งคือทุกคนเห็น ใส่แต่เอานะจีวรอย่างเดียวนะทุกคน
ใช่
ไม่มีแบบโป๊กไหล่เลยนะ แต่นี่มีโป๊กไหล่ เขาเรียกดูพี่ตั๊ก
มีใคร
เรียกพี่ตั๊กเปล่า
บ้า
เนี่ย
อ้าว
เขาเรียกพี่ตั๊กดู เอาไปดิพี่ตั๊ก
เออ
มา
ไปก็ไป
ระวังนะถือไม้ไปแล้ว
ไม่ทำไมวะ
ตอนนี้เขากวักมือเรียกแล้วนะทุกคน ระวังนะพี่ตั๊ก
อย่าวิ่งหนีนะมึงทำไม
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
จะคืนนะ เอาให้ดิ
เฮ้ยขอให้เราคืนเหรอ เห็นดูพี่ตั๊กใช่ไหม
ใช่
ใช่นะทุกคน
เขาไม่ได้ทำร้ายเราเลยด้วย
อ่ะ
มึงตอนแรกตกใจนึกว่าเขาจะทำร้ายเรา
เนี่ยมาดูดิ โห นี่นะทุกคนผมคิดว่าจะ ไม่ได้คืนแล้วนะ ไปดูพี่ตั๊กเขาจะเข้าหรือเปล่า แต่ว่าลูกประคำเนี่ยสามารถปราบพวกผีปีศาจได้นะ เหมือนเขาแต่ว่าลูกประคำเนี่ยเหมือนจะทำอะไรเขาไม่ได้แล้วนะพี่ตั๊ก มันอยู่หอก็ท่องอะไรสักอย่างนะทุกคน เดี๋ยวผมจะห้อยคอเลยนะ เขาไปไหนแล้ว
ค่อยๆเหรอ เผื่อเขาเป่าอะไรเมื่อกี้มันเขาเป่าอะไรสักอย่างห้อยมั่วตัว
อาจจะให้ของดีเราก็ได้พี่ตั๊ก
บ้า แต่ก็เดินเข้าไปในป่า
ไปปราบพวก ผีโพงอย่างเงี้ยไปปราบได้อยู่นะ
แล้วก่อนที่กันเลย เดินมา
ไปไหนแล้ว
แต่เมื่อกี้เขาให้มือเขาไม่ทำร้ายเราเลยนะ อยู่ๆก็คือให้เสร็จแล้วก็ เดินไปเลยแต่ก่อนจะให้เมื่อกี้เหมือนเขาเป่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เขาเหมือนเขาท่องคาถาอะไรสักอย่างนะทุกคน
ไหนละ
เจอไหม
เฮ้ย ดูอ่ะ
เฮ้ยทุกคนผมเจอแล้ว เฮ้ยเหมือนเขาทำอะไรไม่รู้นะ
เดี๋ยวเข้ามาในป่าแล้วด้วย
เดี๋ยวเข้าในป่านะ โหไวมาก
แต่แปลกมากนะเขาให้ลูกประคำคืนนะ ตกใจเหมือนกันนะ
เราจะไม่ตามไปดีกว่านะพี่ตังเนาะ
อยู่ เราได้ลูกประคำคืนนะตอนแรกนึกว่ามันหายไปแล้วนะ
ผมคิดว่าลูกประคำที่แม่น้องคนป่าให้ผมเนี่ยหายไปแล้วนะ แต่ว่ายัง
โอ้ยมันหลงเลย
พี่ตั๊ก
เก็บไว้ดีแต่เมื่อกี้อะ
ผมจะเก็บไว้ดีนะเผื่อแบบ
เดี๋ยวกลับไปบ้านปุ๊บเดี๋ยวเอาน้ำมนต์นะผมลูกประคำหน่อยนะ เผื่อมันจะมีอะไรไม่ดีเมื่อกี้เห็นก่อนเขาจะให้มันเขาจะเป่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่ว่า
เดี๋ยวไปล้างกับน้ำมนต์นะ
เราน้ำมนต์ แต่น้ำมนต์ผมไปก่อน ไปเดี๋ยวรีบกลับไปก่อนอย่างนั้น
นี่นะทุกคนโอ้โหโชคดีมากที่ ยังอยู่กับเราเขายังให้นะดีเนาะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเรารีบกลับไปก่อนอย่างนั้น
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะ
ตัว ก็วันนี้เราก็ได้
ผมนั่งนานเลยนะพี่ตั๊กกว่าจะ
นานมาก
ลุกขึ้นนะเนาะ
แต่แปลกมากวันนี้เราไม่เจอแม่ชีเลยนะ
ไม่รู้ว่าแม่ชีเนี่ยไปไหนนะตั๊ก เราต้องมาดูพวกแบบ ช่วงกลางคืนไหม ไม่แน่เราอาจจะเจอเขากลับมาปฏิบัติธรรมแถวที่บ้านปอบก็ได้นะทุกคน
ไม่แน่ ไม่แน่ ใช่ไม่แน่ทุกคน
อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ไป เดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อนเพราะตอนนี้เราต้องเดินทางอีกไกลกันนะตอนนี้ขาผมเองก็เจ็บเลยทุกคน เพราะเดี๋ยวต้องนี่
ขาพี่ตั๊กเนี่ยก็เจ็บนะ
ใช่เดินแบกไปเลยนะ
เดินไปเลย เดินไปเลย โอเคใครที่ชอบนะครับก็ ฝากเพื่อน1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมแล้วก็พี่ตั๊กด้วยนะครับผม
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะ พี่ตั๊ก
ไป
เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า
ไปทุกคน
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า